สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับหน่วยการเรียนนะคะ เรื่องของธาตุและสารประกอบเนาะเราจะมาดูว่าธาตุและสารประกอบที่เราจะศึกษานั้นมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมนะคะนักเรียนจะต้องรู้จักวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมเนาะเรื่องต่อไปคืออนุภาคมูลฐานในอะตอมนะคะต้องรู้จักอนุภาคมูลฐานในอะตอม และต้องบอกสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุได้ และสุดท้ายสำหรับหน่วยการเรียนนี้นะคะ เรื่องธาตุและสารประกอบ นักเรียนจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เบื้องต้นเนี่ยเรามาศึกษาคำว่าอะตอมกันก่อนนะคะนักเรียนทราบหรือไม่อะตอมคืออะไรนะคะอะตอมคืออะไรนะจากภาพนี้เห็นไหมคะมีคนสองคนคือเดโมเครตุสกับอริสโตเติลนะคะสองคนนี้ให้ความหมายของอะตอมไว้ไม่เหมือนกันเลยนะคะเดโมเครตุสเนี่ยเชื่อว่าสสารประกอบด้วยส่วนเล็กๆที่ไม่สามารถแบ่งได้อีกแล้วเรียกว่าอะตอม หมายความว่าเดโมเครตุสเชื่อว่าสสารทุกชนิดถ้าเราเอามาแบ่งจนเล็กที่สุดจนแบ่งไม่ได้แล้วเนี่ยสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่าอะตอมนะคะสำหรับอริสโตเติลเชื่อว่าสสารเนี่ยจะประกอบด้วยธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟนะคะนักเรียนว่าในสมัยนั้นเนี่ยค่ะนะในสมัยกรีกโบราณเนี่ยนะคะหรือในยุคของอินเดียโบราณเนี่ยนะคะความหมายของใครได้รับการเชื่อถือมากกว่ากันระหว่างเดโมเครตุสกับอริสโตเติลสองคนนี้จะเห็นว่าการให้คำจำกัดความของคำว่าอะตอมเหมือนกันเนี่ยนะคะอะตอมคืออะไรจำกัดความว่าสสารแบ่งแล้วได้อะไรเนี่ยขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะในสมัยนั้นเนี่ยนะอริสโตเติลดังกว่าค่ะในสมัยนั้นอริสโตเติลดังกว่าได้รับการยอมรับมากกว่าเพราะอะไร เพราะว่าอริสโตเติลเป็นลูกศิษย์ของพลาโต พลาโตเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนก็ให้ความนิยมเชื่อถืออริสโตเติลมาก รวมทั้งอริสโตเติลยังเป็นครูของอเล็กซานเดอร์ the Great ด้วยนะคะซึ่งบุคคลนี้เป็นกษัตริย์ที่ครอบครองแคว้นหลายๆแคว้นเลยยิ่งใหญ่มากๆนะคะรวมทั้งอริสโตเติลยังมีสำนักเป็นของตนเองมีลูกศิษย์มากมายเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแนวคิดของอริสโตเติลในสมัยนั้นก็ได้รับการยอมรับมากกว่าของเดโมเครตุสนะคะ เพราะอริสโตเติลก็เลยต้องมีบทบาททางด้านวิทยาศาสตร์เนาะเขาเป็นผู้ถูกพิจารณาว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกๆของโลกเลยที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น นะคะทำให้เกิดความแพร่หลายในด้านของวิทยาศาสตร์เป็นคนที่ริเริ่มการค้นคว้าหาข้อมูลของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ขึ้นมานะคะ ไปดูภาพประกอบเลยเห็นไหม เดโมคริตุสเนี่ยถูกแย้งจากลูกศิษย์ของอริสโตเติลบอกไม่ได้หรอกนะสสารต้องประกอบด้วยอะไรคะดินน้ำลมไฟตามที่ อริสโตเติลบอกแต่เดโมคริตุสยังคงบอกว่าสสารเนี่ยถ้าเราเอามาแบ่งจนเล็กที่สุดแล้วเนี่ยก็จะแบ่งแยกไม่ได้แล้วเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะตอม ทีนี้เรามาพูดกันถึงว่าอะตอมเนี่ยมันเริ่มต้นจากไหนนะคะ ในอะตอมเนี่ยเราจะสืบย้อนไปตั้งแต่ยุคอินเดียโบราณในศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลนะคะ โดยปรากฏครั้งแรกขึ้นในศาสนาเซนสำนัก ศึกษานยายะและไวเสสิกะ อันนี้ก็ถึงอินเดียโบราณเลยนะคะก็พัฒนาทฤษฎีขึ้นมาให้ละเอียดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะอะตอมเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ ลูซิปุสเนี่ยนะคะเขามีศิษย์ก็คือเดโมเคตุสนั่นเองนะคะเดโมเคตุสก็จำกัดคำของคำว่าอะตอม อะตอมมาจากภาษากรีกนะคะมาจากอะโตมอสนั่นเองนะคะแปลว่าตัดแยกไม่ได้แล้วชิ้นส่วนสสารที่เล็กที่สุดก็แบ่งแยกไม่ได้อีกแล้วเนี่ยนะคะเดโมเคตุสจำกัดความไว้เช่นนั้นนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยนักเคมีนักฟิสิกส์ก็ได้ทำการ พิสูจน์นะคะหรือทำการทดลองเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องอะตอมมามากมายเลยนะคะ นะซึ่งสาขาเคมีก็พิสูจน์ในศตวรรษที่ 19เนี่ยนะ สาขาเคมีก็พิสูจน์ว่าพฤติกรรมของสสารเหล่านั้นเนี่ยมันต้องประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆขึ้นมานะ ซึ่งอนุภาคเล็กๆนี้ใช่อะตอมหรือไม่นะ เพราะคำว่าอะตอมเนี่ย หรือจากภาษากรีกที่มาจากคำว่าอะไรนะคะ อะโตมอส มาจากคำว่าอะโตมอสที่แปลว่าแบ่งแยกไม่ได้นะคะก็ถูกนำมาเรียกอนุภาคพื้นฐานที่ใช้ประกอบกันขึ้นมาเป็นธาตุเคมี นะคะเพราะว่านักเคมีในยุคนั้นเนี่ยเชื่อมั่นว่า มันคืออนุภาคมูลฐานของสสาร นะคะและในยุคต่อๆมาก็มีการทดลองกันมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงยุคของจอห์นดาลตันนั่นแหละนะคะเป็นทฤษฎีอะตอมยุคใหม่ นะคะในสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเขาเชื่อใครนะอริสโตเติลนะคะความคิดของเดโมเคตุสเนี่ยถูก ถูกอะไรล่ะถูกยับยั้งนะถูกได้รับความไม่เชื่อถือเป็นเวลานับพันปีทีเดียวนะคะตอนนั้นเนาะ แต่ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นนักเคมีนักฟิสิกส์นะคะก็ได้ให้คำจำกัดความได้ทำการศึกษาจนกระทั่งค้นพบแล้วก็ใช้คำจำกัดความของคำว่าอะตอม ตามที่เดโมเคตุสได้ให้คำจำกัดความไว้นั่นเอง ดังนั้นนะคะเราก็สรุปได้ว่า อะตอม เป็นคำที่มาจากภาษากรีกแปลว่า สิ่งที่เล็กที่สุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำจำกัดความนี้เนี่ยเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณที่ชื่ออะไรนะ ลูซิปุสกับ เดโมเคตุสนะคะให้คำจำกัดความเอาไว้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนก็จะได้ความหมายของคำว่าอะตอมกันเรียบร้อยแล้วนะคะนะสสารถ้าเอามาแบ่งจนเล็กที่สุดแล้วแบ่งแยกไม่ได้แล้วเราจะเรียกว่าอะตอม แต่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ศึกษาอะตอมให้ก้าวล้ำไปอีกนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาศึกษากันว่าอะตอมนั้นมีรูปร่างมีโครงสร้างอย่างไรนะคะและภายในอะตอมจะมีอะไรอีกไหมนะเป็นปริศนาที่เราให้เราได้คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ